สวัสดีค่ะพ่อกันจ้ากับป้ารุณกับน้องเคทค่ะ มื้อนี้ พาน้องเคทเขามาเฮ็ดธุระค่ะ เขามาธุระ เขามาธุระในอำเภอค่ะ แต่ว่าถ้ามาแบบฟ้าวๆมื้อนี้น้องเคทสิบ่ได้จะบ่ได้ขับรถ ย่านบ่ทันเวลาแม่นบ่ ไม่จังไหน
ครับก็ได้
ขับก็ได้ว่าซั่นค่ะ เดี๋ยวป้ารุณจะออกไปไปรอบนอกก่อนค่ะ นั่นแหละค่ะ อ้าวเข้าเกียร์ให้ป้าเนี่ย
เกียร์ไหน
เร็ว เกียร์สอง
เกียร์ได้ไหนบ้าง
สอง
แล้วอยากมันใส่เกียร์สี่
ฟังป้ากับหลานค่ะป้าเป็นผู้เหยียบคันให้หลานใส่เกียร์ สาม เขามาธุระในเมือง มื้อนี้ น้องเคทมา มีการแอบซื้อกับเขาวไปฝากตุ้ยพร้อมค่ะซื้อกับเขาวไปฝากตุ้ยพร้อม ค่ะ
ไม่ได้แอบแบบมันบอกว่าอยู่
บ่ได้แอบว่าซะ แต่ว่าแอบป้ารุณที่ล่ะค่ะป้ารุณมาเอาสามกล่องมาเพิ่นไปสั่งเพิ่มเป็นสี่กล่องค่ะ อ่ามื้อนี้มา มาสองคนค่ะสิเสียวไปเจ้าพี่วะ
อยากแต่ไปรุ่นแล้ว
ค่ะ เบิ่งค่ะโซเฟอร์เปลี่ยนเปลี่ยนโซเฟอร์กันค่ะ เปลี่ยนข้างกันนั่งเนี่ย มื้อนี้คือเก่าค่ะเราจะหัดให้น้องเคสไปเรื่อยๆปั๊บเบาะถือแล้วบ่
ถอยอีกได้ไง มันจะซ้ำเก่าอยู่
เป็นจังได
เดี๋ยวเขาจะออกไปก่อน
อ้าวหอดเฮียนบ่เนาะบัดนี้ <laughs> พี่ทายพี่ทายแต่เพิ่นไปก่อนมาหอดบ้านแล้วเนาะ
ขับ เอา
มันเป็นจังได
มันไก่มันกับไก่โหดไก่มันกับไก่โหด ก็ซ้ำเนี่ยละระยะมัน
อ้าว เกียร์หนึ่ง ไปเลย เอา ไปซ้ำจะมาหันนะพอดีแล้วว่าต้องเอ็นออกมา
ซ้ำเลย
เออเอ็นคำว่าหาเส้นขาวพี่ บ่ต้องบ่ต้องตีไฟเลี้ยวก็ได้ อืม นั่นนะคะ
เอา
เกียร์สี่นะจ้านั่น
อะ
นี่ละเกียร์สี่
กะยามาแล้ว
ป่ายังว่าให้หนึ่งหนึ่งมาสุด
เอาแล้วก็ดึงมัน
ๆมันสุดแล้วหนูสิไปเกียร์ใดเกียร์สี่แล้วมีแต่เกียร์หาเท่านั้นเด้
ไปลงไปเกียร์สามเลยวะ
ได้ อย่าพาลงแล้วก็อยู่ตรงไป อืม แล้วปล่อยคาดออก ไปเกียร์สี่แล้วสิไปเกียร์อะไรก็ไปเกียร์ห้าแล้วเนาะ <laughs>
เราจะเส้น
เออแซงกันเพิ่นแซงเขาก็ชิดมาเส้นขาวเขาอย่าไปทางทางเส้นเหลืองแห้งให้เพิ่น ให้เพิ่นแซงไปเลย อย่าอย่าติงรู้พวงมาลัยน่ะเอาตรงตรงจับตรงตรง เออ เวลารถผ่านเขาก็บ่ต้องสั่นเพราะว่า นี่หนูเบิ่งกระจกตัวนี้ว่าเส้นขาวมันอยู่ไกลส่ำใดเห็นบ่ เออ เราก็ชิดมาอีกจักหน่อยก็ได้ เพราะว่าเราขับช้าเราก็อยู่ข้างๆทางไว้ เดี๋ยวป้าก็จะค่อยฝึกน้องไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวน้องก็เก่งเอง ค่อยๆข้างหน้านะมีรถจอดอยู่เห็นไหม ข้างหลังมีรถบ่
นี่
อืมตีไฟเลี้ยวละเอียนลงมาจักหน่อย อืม นะจ้าจะค่อยหัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวน้องก็เก่งเองนะคะเพราะว่าความจำของเด็กน้อยซุมื้อนี่ก็เร็วค่ะ
ไม่เป็นตลกไงข้างหลัง
รถอ้าว <laughs> รถใหญ่ทั้งหลัง
รู้สึกว่าจะไม่รถท้องหรอ
เออหนูก็ชิดทางนี้แล้วเพิ่นจะอันนี้เฮาเองดอกบ่บ่บ่ต้องเร็วก็ได้บ่ต้องไปเร็วนะมันจะเร็วเกินแล้ว
ดูสิ
อืมหกสิบคันคันเกิดว่า หกสิบนี่ผู้หันรถนี่ถือว่าเร็ว เพราะว่าเกิดว่ามีรถสวนมาหรือแซงมานี่เฮาสิไปบ่เป็น นั่นบ่จักสิเบรกบ่จักสิเหยียบคันเร่ง
ไปเถอะเสียง
เออให้เพิ่นไปก่อนโลด แต่ว่าคันมันอยู่ตรงสะพานน่ะเพิ่นบ่แซงเฮาเด้ เฮาก็ไปเรื่อยๆ เพราะว่าเพิ่นสิบ่แซงใส่สะพาน เข้าใจไหมคะ ตรงสะพานน่ะเขาห้ามแซง <laughs>
เสียงก่อนแล้ว
เออก็แล้วแต่เพิ่น เฮาก็ไปของเฮาไปเรื่อยๆ อ่า เพิ่นก็บ่แซงเฮาคือเก่าหั่นล่ะเพิ่นก็รู้กฎจราจรของเพิ่นอยู่ เห็นบ่ <laughs> มื้อนี้ป้าก็เซาสั่นแล้วเด้ค่ะเซาเหงื่อออกแล้ว เพราะว่า มื้อนั้นน้องเอก็ไปหัดให้หนูเคทอยู่ค่ะก็ ก็หลายคนหัดให้เนาะ มื้อนั้นขับหยังขับเกียร์ออโต้บ่
จ้า
มื้อนั้นน้องก็หัดใส่เกียร์ออโต้ค่ะเพราะว่าป้ารุณบ่มีรถเกียร์ออโต้ค่ะมีแต่รถเกียร์ธรรมดาค่ะ
มันนี่ยังมาคันเร่งมือนั่นมันไหลไปเองมัน
อืม ให้เพิ่นแซงเฮาก็เฮาก็มาชิดเส้นขาวไว้ให้เพิ่นแซงไป ให้พื้นที่เพิ่น
นี่คงเป็นบ่บัดนี้
เอาก็ค่อยๆก็ไปคือเก่านั่นล่ะ คือว่าเลี้ยวเข้าซอยเป็นละสั่น
เดี๋ยวมันยืดแต่ว่าโค้งอะไรมันโค้งต่อกัน
ค่อยไปค่อยๆต้องอย่าให้ฮอดหกสิบ โค้งตัวเอส ต้องใช้ความระวัง ใส่ความระวัง หลายขึ้นกว่าเก่า เราก็ไปคือธรรมดาเฮานี่ล่ะ
เนี่ยกระจกอันทางเทิงเลย หนูวิ่ง
ถ้าหนูวิ่งหนูก็เบิ่งทั้งข้าง
เนี่ยจะตั้งข้าง
ที่จริงแล้วมันก็ต้องเบิ่งทั้งสามอันนั่นล่ะ หนูก็บ่ว่าสิเบิ่งนี่ตลอดกะว่าสิมีรถมาหนูก็เบิ่งด้านหลังเพราะว่าตัวนี้นั่นของป้าน่ะมันมีทั้งกล้องหน้ากล้องหลังแล้วก็ น้องก็อาจสิสับสนเนาะค่ะ เพราะว่ากระจกรถของป้ารุ่นน่ะมันมันนี่ค่ะ กระจกรถป้ารุ่นมันมีทั้งกล้องหน้ากล้องหลังอยู่นำกันนะค่ะแล้วก็สิเป็นสีดำสีน้องก็สิเบิ่งสับสนแหน่จักหน่อยค่ะ ค่อยๆไปค่ะ แล้วก็เลี้ยวไปตามเลนของเฮา อย่าไปเร็วปานนั้น
เอาเรื่องเอาไว้ของกันนะนู่นนี่
ค่ะป้ากับหลาน ไปอำเภอนำกันหันรถให้กันไปนำค่ะ น้องกับพามาฮบจะฮอดบ้านแล้วค่ะ ก็จะฮอดบ้านแล้ว กลับบ้านด้วยความปลอดภัยแล้วค่อยๆลูกนี่ทางโค้ง ค่อยๆ หมุนไปพวงมาลัยนะหมุนไปตามทาง เอาอย่าคันเร่งขึ้นไปนำนี่มันล่ะอย่าหยุดแม่ล่ะ
เลือดก็ยอมจะเสีย
<laughs> อันบ่ดับดอกบ่ดับง่ายปานนั้น
พัน พันเนี่ยมันจะเสีย
แต่ว่าถ้าถ้าเป็นรถเก๋งคือของป้าสมัยก่อนนี่ดับ มันจะดับเร็วเพราะว่ารถรถเก๋งนี่ ความ รอบมันจะเร็วบ่ เพราะว่ามันเป็นเครื่องเบนซินนะคะ ตะกี้ป้าเหยียบก็เที่ยวดับเที่ยวนี่เอาไปเอามาก็เอาจนได้คือเก่าล่ะค่ะ <laughs> เปลี่ยนไปเป็นคือเก่าค่ะ จักหน่อยนี่ไปไสมาไสก็สิให้หนูเขียนเป็นผู้ค้ำให้แล้วค่ะ
ขับได้อยู่แต่ว่าก็สิช้าๆนิดนึง
<laughs> เออ ซ่าเฮาก็ไปตามตามอันนี้เฮา เฮาบ่ได้ฟ้าวได้ฟังปานนั้นเพราะว่า เฮาก็ต้องใช้ความระมัดระวังความปลอดภัยไว้ก่อน เพราะว่าเกิดว่าพลาดมาความเสียหายหรือว่าอิหยังต่างๆนี่ มันไม่ได้เกิดขึ้นกับคนอื่นเกิดเกิดขึ้นกับเรา เนาะค่ะ ป้าก็สิเน้นความระมัดระวังความปลอดภัยไว้ก่อนเนาะค่ะก็ให้น้องค่อยไป แม่นเฮาสิช้าแหน่นานฮอดแหน่ก็เฮาก็ถึงคือเก่าล่ะค่ะ แต่ว่าน้องก็บ่ทันกล้าเลี้ยวเข้าซอยเข้าหยังค่ะ แต่ว่าเฮาก็ ให้น้องลึงให้น้องชิน รถซะก่อนค่ะ ระบบเกียร์ระบบหยังให้คล่องแคล่วซะก่อนค่ะ แล้วก็การเหยียบคลัตช์การปล่อยคลัตช์นี่ล่ะค่ะที่สำคัญ เพราะว่าน้องเองก็บ่เคยขับรถมอไซค์แบบมีคลัตช์คือจักเทื่อ นี่ล่ะค่ะทางเส้นนี้ก็สิเป็นคอนกรีตทางน้อยๆแหน่จักหน่อยค่ะ ไปเรื่อยๆ เบิ่งเพิ่นค่ะเพิ่น เพิ่นซื้อข้าวกล่องมาฝากตุ้ยนุ้ยค่ะ <laughs> กะอันนี้อยู่ค่ะน้องเคสกับตุ้ยนุ้ยเฮากะ ช่วงนี้กะ ตุ้ยนุ้ยก็งานหลายหลายเด้อค่ะช่วงนี้บ่มีเวลาค่อยได้ถ่ายคลิปนำกันปานใด แต่ว่าคันน้องว่างหรือว่ามีเวลาว่างก็ก็พากันถ่ายคลิปนำกันคือเก่าล่ะค่ะ
ก็ทายอยู่ข้างไว้ทายกับไลฟ์สดก็
เออเพราะว่าลางเทื่อน้องก็พากันไลฟ์สดจั่งซี้นะค่ะ
แต่ว่าลางเทื่อมันว่างยามมื้อแลงมาถ่ายแล้วก็ลงยามมื้อแลง ได้จั่งใด
เพราะว่า อ้าวค่อยไปค่อยไป เดี๋ยวจั่งใดก็ท่าชมคลิปของทีมน้องๆแล้วก็ของป้ารุณนำเนาะค่ะ เดี๋ยวจั่งใดคลิปนี้ป้ารุณจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ป้ารุณนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ